เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็ใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับกับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง PATTAMAONE นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันนะครับคุณผู้ชมก็หลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลยนะครับคุณผู้ชมก็ในด้วยแบบว่ามันไม่มีอะไรเลยอะแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ได้ข่าวว่ามัน spoil อัปเดตมานะครับ แล้วก็Star Pass นะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับคุณผู้ชม Star Pass นะครับนี่อันนี้เลยครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ถึงจะทำได้นะ แต่อัปเดตน่าจะพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าพรุ่งนี้หรือเปล่าแต่ ที่น้อง spoil มาก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ก็อาจจะนะคุณผู้ชม ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไปโอเคครับคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่กันใน Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณน้องบีนด้วยนะครับที่บอกนะครับ ก็1นะครับอัปเดตพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็2นะครับ Star Pass รีตอนอัปเดตใหญ่นะครับตอนนี้พรุ่งนี้จะเป็นอัปเดตเล็กนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับ Star Pass นะครับครั้งหน้านะครับจะเป็นบลีดนะครับ แล้วก็มีจูฮาบัตจากบลีดนะครับสงครามเลือดพันปีนะครับผู้ชมแล้วก็อันที่4นะครับตัวตู้ Z ใหม่นะครับ2ตัวนะครับทางเทงงูกับมิซึริจะมาสุ่มในตู้ Z นะครับผู้ชมก็ใครที่ชอบตัวละคร2ตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับสุ่มที่ตู้ Z ก็5นะครับฮันเทงูนะครับมี skill รวมร่างเป็นโฮซาอาโฮอาคุเทนนะครับก็คือจะเป็นร่างสุดท้ายเลยร่างนี้นั่นเองนะครับก็ แต่ถ้าสุ่มน่าจะเป็นร่างอีกนะแล้วก็น่าจะต้องเอามารวมร่างกันอีกทีนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นมิสซิลีนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ครับ แล้วก็มิสซิลีครับมี skill กดเปิดปานนะครับอสูรนะครับ น่าจะเป็นเพิ่ม damage กับระยะนะผู้ชมก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมแล้วก็มีเป็นเหมือนจะเป็นออร่าอันนี้ตัวละครจากเรื่องบีดนะครับ นี่ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็นี่ครับเขาได้บอกมาประมาณนี้ครับ คนนี้น่าจะเป็นคนใหม่นะ dev ใหม่นะผู้ชม ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากครับ ก็มาบอกกันคร่าวๆนะครับพรุ่งนี้จะเป็นอัปเดตย่อยนะครับ แล้วก็อัปเดตหน้านะครับ เป็นอัปเดตอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับ แล้วก็ Star Pass นะครับ ก็จะเป็น อัปเดตมาพร้อมกันเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องPATTAMAONEด้วยครับ แล้วก็สมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ